โอเคครับ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะก็เราจะมาพูดถึงเนื้อหาของกรรมวิธีการผลิตในบทที่ เจ็ด เรื่องของการตกแต่งผิวสำเร็จ หรือว่า Surface Engineering ของกระบวนการผลิตโดยทั่วไปนะครับ เสียงรู้สึกมันจะก้องๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้จะขออนุญาต present ไปอย่างรวดเร็วนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวแชร์นิดนึงก่อน <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมติ๊กแป๊บหนึ่ง สักครู่นะฮะ นะบทที่เจ็ดครับ บทที่เจ็ดการตกแต่งผิวสำเร็จนะครับ <coughs> ต้องขออภัยเสียงผมจะจะแหบนิดนึงเนื่องจากหวัดลงคอนะฮะ การตกแต่งผิวสำเร็จในวัตถุประสงค์ทั่วๆไปก็คงจะมาทำความเข้าใจพื้นฐานในกระบวนการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผิวผิวงานแล้วก็การชุบเคลือบผิวงานนะครับ ซึ่งการชุบเคลือบผิวงานมีแต่ละประเภทนะฮะ <coughs> ทีนี้โอเคก่อนทำผิวสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการพ่นสีเคลือบสีอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการลักษณะของเตรียมผิวนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ การเตรียมผิวถ้าเมื่อไหร่ผิวมันเรียบเกินนะครับ การยึดเกาะของผิวนะมันก็จะทำให้ยึดเกาะไม่ดีนะครับ ดังนั้นการเตรียมผิวก็จะมีผลนะครับ ถ้าผิวไม่สะอาดผิวมีสกสิ่งสกปรกน้ำมันพวกนี้นะครับเช่นพ่นสีถ้าผิวมันไม่สะอาดนะครับ สีก็จะไม่เกาะผิวได้ดีเท่าที่ควรอะไรประมาณนั้นนะ อย่างเช่นหลังจากทำสำเร็จปั๊บถ้าเตรียมผิวไม่ดีนะครับ ชิ้นส่วนออกมาก็จะไม่ดีนะครับ ถ้าผิวดีปั๊บชิ้นส่วนออกมาก็จะยึดเกาะได้ดีนะฮะ ทีนี้โอเคละในขั้นตอนทั่วๆไปก็ต้องมีการเตรียมผิวนะครับ การชุบเคลือบผิวในขั้นตอนสำคัญนะครับ เป็นหน้าตาเป็นขั้นสำคัญที่สุดก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่เราออกแบบอะไรต่างๆ กลไกต่างๆมาแล้วนะครับ สุดท้ายเป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์ว่าจะสวยงามแค่ไหนก็คือการตกแต่งผิวหรือการเคลือบผิวนั่นเอง <coughs> หรือไม่ก็เป็นเรื่องของลักษณะของอาการที่จะให้ผิวมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนจากผิวเดิมก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีการเคลือบผิวนะครับ หรือว่า surface treatment หรือว่า surface coating อะไรต่างประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่การที่จะพูดหรือจะเรียกนะฮะ <coughs> ความหมายของมันนะก็คือวัสดุในการเคลือบผิว นะโทษทีวิศวกรรมในการเคลือบผิวโทษทีนะ <coughs> เสียงผมจะ แอบแหบนิดนึงนะ หมายถึงนะครับการชุบเคลือบผิววิศวกรรมการชุบเคลือบผิวหมายถึงลักษณะการแต่งผิวนะครับให้มีโครงสร้างและคุณสมบัติ ตามที่ความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นการปรับแต่งผิวชิ้นงานให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับการปรับผิวชิ้นงานให้มีการต้านทานการกัดกร่อน การต้านทานการสึกหรออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือการชุบเคลือบผิววิศวกรรมการชุบเคลือบผิวนะครับไม่ไม่เฉพาะเรื่องเรื่องของผิวสวยงามอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นการพ่นสีพวกนี้คือด้านแน่หลักๆก็คือต้องการต้านทานการกัดกร่อนเป็นส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ทีนี้สาเหตุหลักๆทำไมต้องมีการเคลือบผิวนะครับถ้าเมื่อไหร่เราผลิตชิ้นส่วนออกมาอะไรก็แล้วแต่ในกระบวนการต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพนะครับการกัดกร่อนการแตกหักการเมื่อการแตกหักเนื่องจากความล้าจากปลาเปราะหรือการสึกหรอการผุกร่อนพวกนี้นี่คือการเสื่อมสภาพนะครับเกิดขึ้นเริ่มต้นที่ผิวงาน นะครับที่ผิวงาน ดังนั้นเมื่อเราเอาเอาตัวอย่างเหล็กกันแล้วกันนะครับปัญหาของเหล็กก็คือการเกิดสนิม ใช่ไหมครับปัญหาของการสึกกร่อนการสึกหรอของเหล็กก็คือที่ผิว ดังนั้นเราจะทำป้องกันยังไงล่ะนะครับที่จะให้ผิวมันต้านทานการกัดกร่อนหรือการสึกหรอพวกนี้นะครับก็ต้องหาวิธีการนะ <coughs> มาดูการกัดกร่อนก่อนนะสภาพการกัดกร่อนของวัสดุมีหลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าเป็นการกัดกร่อนแบบผิวเรียบสม่ำเสมอนะครับการกัดกร่อนแบบเป็นไฮโดรเจนไดแม็กนะครับ ไอไฮโดรเจนไดแม็กตรงนี้พวกเรานึกถึงสภาพของเหล็กได้รับความร้อน นะ สภาพของเหล็กเหล็กแผ่นหรือเหล็กเส้นอะไรก็แล้วแต่ได้รับความร้อนปั๊บเหล็กจะเกิดการขยายตัวใช่ไหมครับทีนี้การได้รับความร้อนพวกนี้นึกถึงสภาพเหล็กตากแดดหรือรับความร้อนอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นเหล็กที่จะกับบอยลง boiler พวกนี้นะครับรับความร้อน ร้อนที่ผิวจะมากกว่าที่ในในเนื้อวัสดุนะครับดังนั้นเมื่อร้อนที่ผิวผิวของวัสดุก็จะเกิดการขยายตัวใช่ไหมครับอะตอมเกิดการขยายตัวเมื่อเกิดอะตอมเกิดขยายตัวปั๊บมันจะมีช่องว่างระหว่างผิวใช่ไหมครับมีช่องว่างระหว่างผิวนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่องว่างระหว่างผิวเกิดขึ้นปั๊บ โอกาสที่ทำให้ไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนพวกนี้ซึ่งมีอะตอมอนุภาคที่ขนาดเล็กกว่าเนื้อวัสดุพวกนี้มันก็จะเกิดเข้าไปแทรกเข้าไป แทรกเข้าไปช่องว่างระหว่างที่อะตอมเกิดการห่างหรือขยายตัวออกช่วงระหว่างที่อุณหภูมิสูงๆนะครับแต่เมื่ออุณหภูมิเย็นปั๊บ วัสดุเกิดการหดตัวแต่บังเอิญอนุภาคของไฮโดรเจนมันไปแทรกช่องว่างระหว่างอะตอมที่มันเกิดการหดตัวปั๊บอะตอมไม่สามารถหดเข้าไปอยู่ที่เดิมได้มันก็เลยให้เกิดรอย crack หรือรอยร้าวเกิดขึ้นบริเวณนั้นเขาเรียกว่าไฮโดรเจนแม็กดาราแม็กนะฮะนี่คือความหมายตัวนั้นนะ ส่วนกาลวานิก กาลวานิกก็คือ การสึกหรอนะครับ ในความแตกต่างระหว่าง กระแสไฟฟ้านะครับแตกต่างกระแสไฟฟ้า เกิดขั้วแอโนดแคโทดก็คือเกิดขั้วบวกขั้วลบนะครับอย่างเช่นวัสดุนะครับต่างชนิดกันจะมีความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าแตกต่างกันนะครับเมื่อมาประกบกันปั๊บโอกาสที่ทำให้วัสดุไหนก็แล้วแต่ที่มีความแตกต่างทางด้าน ความต่างศักย์ทางด้านกระแสไฟฟ้าน้อยกว่านะครับน้อยกว่าความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าอีกวัสดุหนึ่ง วัสดุที่มีความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าน้อยกว่าวัสดุตัวนั้นนะครับก็จะกลายเป็นขั้วบวกนะครับวัสดุที่มีความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงกลายเป็นขั้วลบนะครับเมื่อเกิดขั้วบวกขั้วลบปั๊บเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอน นะครับขั้วบวกจะสูญเสียอิเล็กตรอนไปให้ขั้วลบนะครับ มันก็เกิดการเมื่อเกิดสูญเสียปั๊บอะตอมเมื่อสูญเสียอิเล็กตรอนปั๊บอะตอมไม่เกิดความสมดุลมันก็เกิดเมื่ออะตอมเมื่อเกิดการสมดุลปั๊บแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมไม่มีก็อะตอมก็หลุดออกไปเมื่อหลุดออกไปปั๊บนั่นคือการสึกกร่อน เขาเรียกว่าการสึกกร่อนแบบกาลวานิก นะครับ ปัญหาตัวนี้อย่างเช่นเอาง่ายๆเอาทองเหลือง กับเหล็ก ท่อเหล็กกับวาล์วทองเหลืองเช่นเอาวาล์วน้ำกันแล้วกันนะวาล์วน้ำโอ้โหเอาเล่นซัดท่อทองเหลืองมาขันวาล์วไปซื้อวาล์วนะครับ ไปซื้อวาล์วทองเหลืองสวยเลยมาใส่วาล์วก๊อกน้ำเป็นท่อเหล็ก นะครับ ปรากฏว่าท่อเหล็ก กับทองเหลืองเมื่อเจอกันในสภาพที่มีความชื้นสูงปั๊บนะครับ ทองเหลืองจะมีค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าเหล็ก ดังนั้น เหล็กนะครับจะเกิดการสึกกร่อน หรือการกัดกร่อนเป็นสนิมได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับได้เร็วยิ่งขึ้น เหล็กก็จะทำให้เกิดการสึกกร่อนหรือเป็นสนิมได้ง่ายขึ้น นะครับส่วนกัลวานิกไอ้พวกนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะนี่คือกัลวานิกนะฮะ แล้วก็ต่อไป intergranular intergranular พวกนี้จะเป็นการแตกการสึกกร่อนแบบคล้ายๆคือการสึกกร่อนตามขอบ grain นะครับการสึกกร่อนแบบขอบ grain ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน cavity นะครับหรือ cleft ไอ้พวกนี้การสึกกร่อนที่มีช่องแลบนะครับ ช่องอย่างเช่นช่องที่มันมีแลบกันอยู่นะครับช่องมีแลบกันอยู่ปั๊บการถ่าย การถ่ายเทอากาศไม่ดีปั๊บโอกาสที่ช่องที่มันเกิดมุมอับขึ้นมาปั๊บจะเกิดการสึกกร่อนขึ้นมาทันที นะครับ นี่คือการสึกกร่อนแบบวัสดุที่ผสม นะครับการสึกกร่อนคือวัสดุหนึ่งทนการกัดกร่อนได้น้อยกว่าวัสดุหนึ่งปั๊บโอกาสที่ทำให้เกิดเป็นการสึกกร่อนก็จะมีสูงนี่คือ สภาพการกัดกร่อนนะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้จะทำไงดีล่ะนะครับทำไงดีล่ะโอกาสที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงมันคือเกิดจากการสัมผัสนะครับวัสดุเกิดการสัมผัสกับสภาพบรรยากาศนั่นเอง นะครับสภาพบรรยากาศ ดังนั้นเราจะป้องกันการสึกกร่อนพวกนี้ได้ยังไงก็แน่นอนก็คือเราจะทำไงรู้ว่าสาเหตุมาจากการสัมผัสในอากาศแล้วก็หาวิธี ไม่ให้อากาศมาสัมผัสกับเหล็ก มันก็เลยทำหาวิธีการตกแต่งผิวเคลือบผิวอะไรต่างๆเกิดขึ้นเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนั่นเอง นะฮะ นี่คือลักษณะของคุณสมบัตินะครับผิวงานก็เลยมีความสำคัญนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของวัสดุนะครับยืดอายุการเสื่อมสภาพนะแล้วก็เพิ่มความแข็งผิวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> อุตสาหกรรมการเคลือบผิวที่จำเป็นนะครับมีใครบ้างเนี่ยแน่นอนทุกอุตสาหกรรม ต่อไปครับ ทุกอุตสาหกรรมที่ใช้กระบวนการเคลือบผิวไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยาน การบินอวกาศจนถึงนู่นแหละครับฟันเฟืองแบริ่งนะครับการชุบเคลือบผิวพวกนี้ไม่ใช่การพ่นเคลือบผิวอย่างเดียวนะครับการชุบเคลือบผิวให้มีผิวแข็ง หรือการต้านทานการกัดกร่อนพวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีกระบวนการชุบผิวนะครับ เพื่อให้ ใช้วัสดุ ให้มีประสิทธิภาพมากสุดและก็เหมาะสมกับสภาพงานมากที่สุดจะต้องมีการกระบวนการเคลือบนะซึ่งเทคโนโลยีการเคลือบผิวมีมีการพัฒนาที่สูงขึ้นมากนะครับเคลือบผิวมีวิธีการเยอะนะครับและแต่เทคโนโลยี ดังนั้นการเคลือบผิวนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะในเมื่อวิธีการมีหลายๆอย่างนะครับมันหลายๆอย่างก็เลยขมวดกันมาครับแบ่งออกเป็นลักษณะของ ประเภทการเคลือบผิวมีสองวัตถุประสงค์ก็คือเคลือบแข็งที่ผิวกับเคลือบผิวนะครับการชุบแข็งผิวเขาเรียกว่า surface hardening การการเคลือบผิวคือ coating นะครับ coating มีสองประเภทนะครับ คือชุบแข็งผิวนะครับแล้วก็ coating นะ เอาชุบแข็งผิวก่อนนะฮะ ชุบแข็งผิว ลักษณะการชุบแข็งผิวก็คือ surface hardening ก็คือปรับปรุงผิวงานให้มีความแข็งมากขึ้น เน้นเฉพาะแข็งที่ผิวนะครับด้วยวิธีการต่างๆหลายๆอย่างนะครับเอาวิธีง่ายๆที่ใช้กันบ่อยๆอย่างเช่นเผาเหล็กให้ร้อน นะครับด้วยกระบวนการอะไรต่างๆนะครับเผาเหล็กให้ร้อนแล้วก็จุ่มน้ำ ให้เย็นตัวอย่างรวดเร็วเพื่อการชุบแข็งผิวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแบริ่งหรือรูปและแต่วัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟันฟงฟันเฟืองนะครับนี่คือชุบแข็งผิวอยู่ประมาณนี้ให้แข็งที่ผิวแต่ข้างในอ่อนนุ่ม นะ นี่คือทุกตัวอย่างของของการชุบแข็งผิวนะครับไอ้พวกชิ้นส่วนเครื่องกลทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้นะครับแข็งที่ผิวแต่ข้างในจะนุ่มนะครับจะอ่อน นะ การเคลือบผิวล่ะแน่นอนนะครับการเคลือบผิวก็มีหลายหลายลักษณะนะครับการเคลือบผิวโดยวัสดุอ่อนมาเคลือบหรือการเคลือบผิวเอาวัสดุแข็งมาเคลือบ นะครับเคลือบให้มันแข็งขึ้นหรือให้มัน ไม่ให้สัมผัสกับสภาพบรรยากาศ นะครับต้านการการกัดกร่อน ดังนั้นการเคลือบผิวงานมีหลายอย่าง นะครับมีหลายอย่าง ในหลักวิศวกรรมก็มีการเคลือบผิวด้วยเปลวความร้อนชุบแข็งผิวเคลือบผิวด้วยเปลวความร้อนการชุบเคลือบผิวด้วยไฟฟ้า การชุบเคลือบผิวด้วยไอกายภาพไอเคมีนะครับและก็เคลือบด้วยสี นี่คือ surface coating การเคลือบผิวนะฮะ ตัวอย่างการชุบเคลือบผิวนะครับก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สีนี่คือตัวอย่างที่สีผิวนะครับ ขบวนการนะครับ ชุบเคลือบผิวก็มีลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเตรียมผิวก่อนทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดด้วยขัดโดยทางกลหรือทางเคมีนะครับล้างด้วย สารเคมีนะเมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยก็กระบวนการเคลือบผิว นะครับกระบวนการเคลือบผิว นะครับเคลือบผิวหรือชุบผิวก็ว่ากันไปนะฮะ การทำความสะอาดชิ้นงานนะครับก็มีทางทางเคมีกับทางกล นะครับทางมีคือล้างน้ำยานะครับทางกลก็คือพ่นหรือขัดอะไรว่ากันไปนะ ขั้นตอนพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับที่ผมจะไปเร็วๆนะ ทีนี้การทำความสะอาดผิวแบบทางเคมีก็มีหลายอย่างนะครับก็คือพวก solvent ทั้งหลายนะครับพวกกรดทั้งหลายพวกอุลตราโซนิกนะครับอันนี้คือลักษณะของอ น้ำยานะครับที่ เตรียมผิว เตรียมผิวนะครับก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือเทคนิคการเคลือบผิวนะครับจะไปเร็วๆนะ อันนี้พวกสารละลายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ล้างนะครับทำยาตัวละลาย solvent กัดกรดอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือวิธีการ ชุบเคลือบผิวนะครับหรือว่าล้างด้วยระบบอุลตราโซนิกหรือคลื่นเสียงนะครับ ทีนี้ถ้าทางกลล่ะแน่นอนกับพ่นนะครับ พ่นด้วยเม็ดทรายพ่นด้วยอนุภาคที่ผิวหรือใช้การหมุนการสั่นล้อหมุนอะไรกันแล้วแต่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับพ่นนะครับพ่นด้วยอนุภาคของเม็ดทรายให้ผิวสะอาดนะครับ แล้วก็ให้เกิดความหยาบอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งจะใช้เม็ดกริดการพ่นเม็ดทรายก็จะมีขนาดโตของเม็ดทรายแตกต่างกันไปนะครับเม็ดทรายหยาบละเอียดพวกนี้ก็จะพ่นเตรียมผิวแล้วแต่ นะครับเพื่อวัตถุประสงค์ในการยึดเคลือบผิวนั่นเอง นะ พ่นทรายด้วยมือนะครับพวกนี้ก็คืออย่างเช่นล้อหมุนล้อแม็กจะเคลือบผิวพวกนี้ต้องเตรียมผิวนะครับพ่นด้วยทรายทรายพวกนี้จะทรายเม็ดละเอียดนะครับเพื่อให้เกิดผิวหยาบละเอียดเพื่อให้ได้เกาะในตัวสารที่ไปเคลือบ แล้วการหมุนนะครับก็คือใช้ อนุภาคอยู่ข้างในแล้วเกิดการหมุนข้างในนะครับใส่เข้าไปชิ้นส่วนเข้าไปข้างในก็หมุนทำให้เกิดการเสียดสีนั่นแหละนะ ถังหมุนแล้วแต่ลักษณะชนิดนะครับ การสั่น <coughs> นะครับการสั่น อันนี้ตัวอย่างชิ้นงานนะครับอนุภาคที่ใช้ในการขัด ขัดแล้วเอามานะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีล้อหมุนขัดผ้ากำมะหยี่อะไรว่าแปรงลวดนะครับนี่คือตามผิวนะครับนี่ผมจะไปเร็วๆการเคลือบผิวงานนะครับ วัตถุประสงค์คือต้านทานการกัดกร่อนนะครับต้านทานการสึกหรอนะครับ ต้านการเสียดทานให้ผิวเงาวามนะครับให้มีความสามารถในการนำไฟฟ้าหรือสามารถในการหล่อลื่นและแต่วัตถุประสงค์นะฮะมีหลายๆอย่างนะครับ แน่นอนนะครับเอาตัวแรกเลยการเคลือบผิว แบบ electroplating นะครับ อันนี้คือการเคลือบผิวโดยใช้ กระแสไฟฟ้าเป็นตัวเหนี่ยวนำ ก็คือนะครับจะมีตัวสารละลายอย่างเช่นนะครับนี่คือตัวสารละลายมีอ่างสารละลายอิเล็กโทรไลต์ นะครับอิเล็กโทรไลต์เช่นกรดด่างอ่างเกลืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ประกอบด้วยอิเล็กโทรไลต์คือกระแสไฟฟ้านะครับก็คือจะมีขั้วบวกขั้วลบ นะครับขั้วบวกขั้วลบ ตัวต้องการที่จะเอาวัสดุนั้นไปเคลือบวัสดุหนึ่งนะครับวัสดุนั้นจะต้องการเป็นขั้วบวก นะครับตัวที่ต้องการรับเป็นเคลือบหรือ substrate นะครับตัวที่เอาไปเคลือบนะครับตัวรับการเคลือบต้องเป็นขั้วลบ <coughs> เป็นกระแสขั้วลบนะครับแล้วจุ่มในสารละลาย นะครับ ดังนั้นอนุภาคนะครับ อนุภาคที่เป็นบวกนะครับจะเกิดการสูญเสียนะครับไปหาขั้วลบ นะครับ <coughs> หาขั้วลบนะครับอย่างเช่นทอง ไปเคลือบกับวัสดุที่เป็น เงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นชุบทอง เอาแท่งทองนะครับไปใส่ให้เป็นขั้วบวกซะนะครับวัสดุต้องการเคลือบก็เป็นขั้วลบซะและปล่อยกระแสไฟนะครับ ดี ซี อนุภาคของทองก็จะไปเคลือบอีกวัสดุหนึ่งนี่คือเรียกว่า electroplating นะพวกชุบ นิกเกิลชุบแคดเมียมชุบทองแดงอะไรต่างพวกนี้นะครับ จะใช้หลักการประมาณนี้เขาเรียกว่า electroplating นะครับ ต่อไป ตัวอย่างนะครับชุบโครมุงโครเมียมพวกนี้นะฮะนี่คือใช้ electroplating นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป electroless plating นะครับเมื่อกี้ใช้กระแสไฟฟ้านะครับแต่ electroless นะครับ electroless พวกนี้จะไม่ใช้กระแสไฟฟ้าแต่ใช้ความร้อนนะครับ จะใช้ความร้อนในการแตกตัวนะครับ ให้ วัสดุนะครับอิเล็กตรอนนะครับของวัสดุหนึ่งไปเคลือบอีก substrate ตัวหนึ่งนะครับ substrate ตัวหนึ่ง นี้อาศัยความร้อนทำปฏิกิริยาเคมีนะครับ ไม่ได้ปล่อยกระแสเข้าไปนะครับเพียงแต่ใช้เป็นขั้วลบแล้วก็ปล่อยกระแส ไอตัวนี้เป็นตัวขั้วลบนะครับแล้วก็ใช้ความร้อน heat เข้าไปแล้วครับเกิดการแตกตัวนี่คือแล้ว electroplate นะ electroplating นะฮะ แล้วก็ตัวหนึ่งเขาเรียกว่ารมดำนะครับ electroless นะครับ electroless เช่นรมดำนะครับหลักการทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้นะครับ รู้จักรมดำนะทุกคนรู้จักรมดำนะครับก็คือเอาเอาวัสดุที่เป็นโลหะอันแรกแล้วแต่นะครับ <coughs> ไปจุ่มน้ำมันร้อนๆนะครับแล้วอนุภาคจะไปเคลือบกับวัสดุอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่ารมดำหรือว่า electroless นะฮะไอ้พวกรมดำ ต่อไป electroforming นะครับ electroforming พวกนี้จะเป็นการเคลือบขึ้นเป็นรูปร่างนะครับ ส่วนใหญ่ electroforming จะเป็นลักษณะของต้องมีพูดง่ายก็คือขึ้นรูปนะครับ เป็นขึ้นรูป อย่างเช่นเราจะเอารูปร่างพวกนี้นะครับ รูปร่างของชิ้นส่วนไปเคลือบนะครับ จะต้องมีแม่พิมพ์นะครับไอ้พวกนี้คือ electroforming เป็นการเคลือบขึ้นรูปนะครับ อย่างเช่นการขึ้นหุ่นขี้ผึ้งพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเคลือบ นี่คือลักษณะ electroforming นะฮะ แล้วก็ hot นะครับ อันนี้ hot dip นะครับ รู้จัก hot dip นะครับ พวกเรารู้จักไอ้ galvanize เนาะเหล็ก galvanize นะครับ ก็คือ galvanize ก็คือ zinc นะครับ เอาสังกะสีอลูมิเนียมดีบุกหลอมละลายนะ หลอมละลายเสร็จแล้วเอาเหล็กไปจุ่มนะ เอาลวดเหล็กไปจุ่ม แล้วปล่อยให้เย็นตัวเขาเรียกว่าเหล็ก zinc นะครับ หรือแผ่นสังกะสีอะไรต่างๆมันอะไรเหล็กสังกะสีก็ใช้เรียกว่า hot dip นะครับ hot dipping ก็คือต้มนะครับ เอาสังกะสีเดือดเดือดอลูมิเนียมเดือดเดือดดีบุกเดือดเดือดตะกั่วเดือดเดือดพวกนี้นะครับเดือดเดือดเสร็จแล้วเอาชิ้นส่วนที่ไปชุบ อย่างเช่นเหล็กไปชุบนะครับ ไปชุบแล้วให้ไอ้พวกสังกะสีมันไปจับเคลือบกับชิ้นส่วนนั้นๆเขาเรียกว่า hot dip นะครับ หรือเหล็กกัลวานงกัลวาไนซ์พวกนี้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันครับ ฟอสเฟตนะครับ phosphate plating นะครับ เช่นเดียวกันครับ หลักการฟอสเฟตแต่สารที่ฟอสไฟพวกนี้นะครับ ไปเคลือบที่ผิวเช่นเดียวกันครับ ใช้สารละลายฟอสเฟตเนี่ยนะ นี่คือใช้สารละลายฟอสเฟตนะฮะ ต่อไป anodize นะครับ anodize พวกนี้จะเป็นลักษณะของการใช้กระบวนการออกซิเดชันการแตกตัวของของพวกนั้นคือขั้วบวกขั้วลบนะครับ โดยใช้ <coughs> กระบวนการตัวนำทางด้านกระแสไฟฟ้านะครับ มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ชิ้นงานอยู่ตรงขั้วบวกนะครับ ชิ้นงานขั้วบวก อย่างเช่นโฟไฟอลูมิเนียมพวกนี้นะครับ ใส่ตรงกลางและเกิดการแตกตัวนะครับ electrodize โดยใช้กระแสไฟฟ้านะครับ electrodize ส่วนใหญ่การเคลือบ electrodize ประมาณนี้นะครับ เคลือบสีอลูมิเนียมเคลือบสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การเลือกนะครับ ใช้สีอะไรยังไงนะครับ electrodize นะ ต่อไปนะครับ การเชื่อมอีกอย่างหนึ่งนะครับพวกนี้เคลือบผิวที่ลักษณะของอในภาชนะสุญญากาศนะครับ ใช้ภาชนะสุญญากาศ โดยใช้ heating เกิดการแตกตัวนะครับ และเกิดการพูดง่ายคือการ <coughs> ละลายกลายเป็นไอและไปเกาะอีกอตัวหนึ่งนะครับ ไปตัวหนึ่งไอตัวข้างบนนี่คือเพจนะครับ เป็น substrate ซึ่ง substrate นี่คือใส่เป็นขั้วลบไปนะครับ ส่วนตัวที่จะไปเคลือบก็เป็นขั้วบวกนะครับ หรือแอโนดนะครับ โดยกระบวนการนี้อยู่ในกระบวนการบรรยายสุญญากาศนะครับหรือเรียกว่ากระบวนการ พี วี ดี หรือ Physical นะครับ เป็นกระบวนการที่เรียกว่า พี วี ดี นะครับ โดยใช้การแตกตัวนะของไอออนนะครับ นะครับไอออนไปเคลือบอีกตัวหนึ่งนะครับการแตกตัวพวกนี้อย่างเช่นทองทองแดงโครเมียมทังสเตนพวกนี้จะเคลือบลักษณะนี้ นะครับไอ้พวกนี้จะไม่มีสิ่งเจือปนนะครับอย่างเช่นออกซิเจนออกซิเจนไม่มีเข้าไปในเกี่ยวข้องเพราะว่าเราใช้แบบสุญญากาศทำให้เกิดการแตกตัววัสดุหนึ่งไปเคลือบอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากระบวนการแบบ พี วี ดี นะครับกับ ซี วี ดี ซี วี ดี คือการแตกตัวแบบไอเคมี นะครับไอเคมีพวกนี้จะใช้ลักษณะของ ทำในเตาสุญญากาศเช่นเดียวกันนะครับโดยใช้แก๊สเป่าเข้าไป นะครับแก๊สเป่าเข้าไป นะฮะ โอเคนะฮะ อย่างเช่นไอเคมีพวกนี้นะฮะ ต่อไป spot sputtering นะครับ sputtering หลักการพวกนี้จะเป็นลักษณะของใช้แก๊สนะครับใช้แก๊สเป็นตัวนำเป็นแก๊สตัวนำนะครับทั้งหลายทั้งปวงก็คืออย่าลืมว่าก็คือใช้กระแสไฟฟ้าเป็นตัวดึงดูดเปลี่ยนถ่ายนะครับ เป็นถ่าย ใช้แก๊สเป่าเข้าไปเป็นตัวกระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้เกิดการแตกตัวนะครับอิออนนะครับ จาก <coughs> อิเล็กตรอนนะครับวิ่งไปหาขั้วบวก นะครับไปเกาะที่ substrate โอเคนะครับนี่คือหลักการเดียวกันมีหลายอย่างนะครับสุดท้ายคือการเคลือบสี นะครับการเคลือบสี นะครับการเคลือบสีไม่ว่าจะเป็นการทาหรือการพ่นหรือการชุบนะก็คือมีหลักการนะครับหลักการ นี่คือลักษณะการเคลือบสีนะครับการชุบการเคลือบสีและการอบสีนะครับนี่คือสุดท้ายแล้วก็จะมีการแบ่งแบ่งแยกประเภทของสีอะไรก็ว่าไปนะครับความหมายของสีอะไรก็ว่าไปนะ นี่คือตัวอย่างอีกตัวหนึ่งคือการเคลือบผิวงานแบบรมดำนะครับ electroplate นะครับ electroless นะครับการเคลือบผิวดำก็คือต้องเตรียมผิวก่อนนะนะครับ เตรียมผิวไม่ว่าจะเป็นขัดกระดาษทรายหรือผิวด้วยล้อนะครับ ล้อด้วยแปรงลวดอะไรก็แล้วแต่เสร็จเรียบร้อยก็ไปขัดผิวให้มัน เตรียมผิวนะครับเสร็จแล้วก็ล้างน้ำยานะครับเพื่อไอ้พวกไอ้ขจัดไอ้พวกไขมันทั้งหลายเสร็จแล้วก็ ต้มน้ำนะครับต้มน้ำขจัดไขมันด้วยสารละลายนะครับโซเดียมคาร์บอเนต นะครับ เสร็จแล้วนะครับล้างน้ำให้สะอาดนะครับล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วก็ไปจุ่ม น้ำยารมดำ นะครับน้ำยารมดำพวกนี้ก็คือสารอย่างหนึ่งที่เราสามารถซื้อได้นะครับต้มน้ำ ต้มน้ำน้ำยารมดำให้เดือดนะครับแล้วน้ำยารมดำก็จะไปเคลือบกับที่ผิว นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเคลือบตามตามแช่ตามอุณหภูมิที่ต้องการระยะเวลาต้องการเสร็จแล้วเอาพวกนี้ไปแช่น้ำเย็นปุ๊บก็จะได้เป็นลักษณะของ โทษทีครับ เป็นไอ้พวกรมดำนะครับต้องขออภัยเสียงเสียงเริ่มเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับนี่คือลักษณะของ ตัว ทางด้านของรมดำนะครับ มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงวิธีการพวกนี้การตกแต่งผิวสำเร็จก็ขออนุญาตยุติ ในการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ครับ เนื่องจากต้องขออภัยนะครับส่วนรายละเอียดอยู่ใน PowerPoint นะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เนาะ เราไปอ่านดูนิดนึงนะครับเพราะนี่แค่พื้นฐานนะครับนั้น ก็ขออนุญาตในการจบในการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกัน อีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวผมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ